ให้ตายเถอะผมไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้ผมกับคุณแม่ก็ได้ถูกเนรเทศหรือว่าขับไล่ออกจากหมู่บ้านเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ ด้วยข้อหาที่ว่าสร้างมลภาวะให้เป็นพิษกับโพรงจมูกด้วยการเห็นแก่กินของเรา เราจึงตัดสินใจเสียสละประโยชน์ส่วนรวมเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ส่วนตัวนั่นก็คือการเดินออกจากหมู่บ้านมาแล้วไปเคี่ยวน้ำปูที่ห้างนาของเราห้างนี้ไม่ใช่ห้างพารากอนหรือว่าห้างเซ็นทรัลนะครับเป็นห้างนานะครับของเราที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านเพื่อให้เกิดความสบายใจทั้งสิบแปดฝ่ายเกี่ยวพันกันหลายฝ่ายมากให้ไกลจากหมู่บ้านไปเลยจะได้จบๆกันผู้หญิงที่เดินอยู่ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือบุพการีหรือว่าแม่มารดาแล้วแต่ใครจะเรียกก็คือแม่ของผมนั่นแหละครับจะใช้ภาษาให้พร่ำเพรื่อทำไมวะเนี่ยแขนซ้ายถือหม้อขางข้างขวาเป็นกระปุกหรือว่ากับใส่น้ำปูรวมถึงปากจ้อนเกลือเห็นไหมครับไหล่ข้างขวาก็สะพายย่ามในนั้นก็จะมีน้ำดื่มมีพระมีขนมนิดหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาการเคี่ยวนานมากนะครับน้ำปูการทำน้ำปูนั้นก็ต้องแกะกระดองออกก่อนไส้ขี้มันออกแล้วเหลือตรงนี้ใบขิงใบข่าใบตะไคร้ใบมะแก้วมาซอยหั่น แล้วเนี่ยเห็นไหมคุณแม่ก็โขก ตำให้ละเอียด ทางทีมงานขอภาพอินเสิร์ตด้วยนะครับ พูดให้ดูดีมากเลยเหมือน production ใหญ่ จริงๆก็คนเดียวนั่นแหละไม่มีทีมงานหรอก นี่เห็นไหมครับ โขก ให้แหลกให้แหลวให้ละเอียดนี่เห็นไหมครับ ให้มันละเอียดเลียกไปเลยตำโขกกับครก แล้วเอาไปกันน้ำ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงห้างนาของเราบนต้งแล้วนะครับเราก็จะทำการเทน้ำปูลงไปยังหม้อขางหรือว่ากระทะเพื่อทำการเคี่ยวอาจจะใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมงหน่อยนี่ครับ เริ่มเดือดบดๆแล้วครับน้ำปูของเรา เดี๋ยวเราจะเคี่ยวจนกว่ามันจะดำแล้วน้ำทั้งหมดแห้งนะครับตอนนี้ก็ สาบเข้าหูดัง นู่นแหละสาบไปเจ็ดแปดบ้านนู่นแหละ นี่เริ่มจะแห้งแล้วนะครับใช้ระยะเวลานานมากเลยนะครับกับการเคี่ยวน้ำปูกว่าจะได้แดกแต่ละกับเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มสาบตึตึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกลิ่นมันก็เริ่มตั้งเข้าดังแล้ว คนเคี่ยวตอนนี้สาบไม่สาบดูสิครับแม่ เห็นไหมใส่แมสด้วยนะครับอืม ไม่งั้นตากหงายกันเลยนะครับอยู่ตรงนี้เป็นสามสี่ชั่วโมงเนี่ย ขนาดแม่ผมยังใส่แมสเลยเห็นปะเออ แล้วคนอื่นจะไปเหลืออะไรเนี่ย ในขณะที่คุณแม่ หรือว่ามารดาของผมกำลังปัว กระทะ น้ำปูอยู่นี่ตะกี้ผมก็ ไปเก็บ มาเพิ่มอีกนะครับปูนี่ ใช้ระยะเวลาการเก็บ นี่ตอนนี้เราก็มาเคี่ยวน้ำปูไกลจากหมู่บ้านมากนะครับเห็นไหมครับเพื่อ ให้เกิดความสบายใจทั้งสิบแปดฝ่ายนะครับหลายฝ่ายมาก เพราะไม่งั้นแล้วมันจะ เดือดร้อนกันนะครับนู่นเห็นไหมครับบ้านผมอยู่ตะปูนเนี่ยอืม นั่นหลังก่อสร้างนู่นแหละอืมไกลมาก และนี่คือห้างนี่ ห้างนี่ไม่ใช่ห้างพารากอนหรือว่าห้างเซ็นทรัลเนาะ อันนี้คือห้างนานะครับนี่ นี่บรรยากาศเห็นไหมครับบ้านนอก ทีนี้ทุกคนก็สบายใจ ไม่มีปัญหากับโพรงจมูกละ นี่อยากให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงซาวแท็ก ของปาก ที่กำลังเคาะหม้อขางอยู่เห็นไหมครับ เสียงแอม ambient อ่ะนะอืมนี่ ใกล้แล้วครับ จากปูที่มหาศาลตอนนี้ดูดิ เหลือนิดเดียว ใกล้ละใกล้จะปิกบ้านเฮาแล้ว อืม เขานึ่งห่อนๆเนาะแม่ต้องจิ้มอันนี้ original แล้วมันต้องปรุงมันต้องใส่อย่างหรอก บางครั้งคนภาคอื่นไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคใต้ภาคอีสาน มาเห็นวิดีโอคลิปนี้อยู่ อย่าเข้าใจผิดนะครับ อันนี้คือน้ำปูนะครับไม่ใช่ขี้ควายนะเออ บางคนเฮ้ย เขากินขี้ควายกันเหรอไม่ใช่นะครับอันนี้น้ำปูครับคือปูนานี่แหละเรามาเคี่ยว มามาเป็นกับ เครื่องปรุงที่ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่เห็นปะ เออมันก็เหมือนขี้ควายเหมือนกันนะนี่เห็นไหมครับมันเริ่มแข็งแล้ว ปริมาณก็จะลดลงเรื่อยๆเลยนะครับยิ่งแข็งเท่าไหร่ก็ยิ่งได้น้อย กลั่นเอากระพี้มันจริงๆนะครับตอนนี้เราก็ ทำน้ำปูสำเร็จแล้วเสร็จสิ้นนะครับภารกิจวันนี้เห็นไหมครับวันนี้ผมก็แฮะเห็นไหมมีแมงวันมาแล้ว เนี่ยถ้ามันอยู่ครบสามสิบวันมันจะกลายเป็นแมงแมงเดือน อ่าแมงวันน่ะนะ หาไหมเนี่ยมุกนี้อาจจะไม่หาแต่ว่าอยากเล่นนี่ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่กับอันนี้บ้านผมเรียกว่ากับอืมซึ่งมันคือกระปุกนั่นแหละอ่าบางบางที่ก็เรียกออมเออผมผมผมเคยได้ยินนะแต่ไม่รู้จังหวัดอะไรเรียกออมอันนี้เห็นไหมหลากหลายกับ มีหลายไซส์เลยอ่าฝาแดง อ่าแม่ผมตอนนี้ก็ จูบน้ำปูจกกินจุ๊บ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 อ่านี่แม่ยื่นมือมันตรงนี้หน่อยอ่าเห็นไหม แม่แม่ตะกี้กุยไปแล้วมืออันเหี่ยวย่น อ่าสองข้างมือคู่นี้แหละครับที่ชุบเลี้ยงผมมา อ่าเคี่ยวเข็นนอกจากเคี่ยวน้ำปูแล้วยังเคี่ยวเข็นลูกชายคนนี้อีกนะครับ กว่าจะมาเป็นผู้เป็นคน อ่า แม่ก็เลี้ยงมา สำหรับ ลูกทรพีคนนี้ก็กราบขอโทษ คุณแม่ด้วยนะครับ อะไรที่มันผิดพลาดมาในชีวิต สุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะบอกกับคุณแม่ว่า อพอจะมีสักสองร้อยไหมครับเย็นนี้นะครับผมจะเอาไปซื้อ <laughs> ไอ้แน่นห้าสิบบาท แล้วก็ครัวในห้าสิบจีนร้อยหนึ่งนะครับมาจดตอนนี้ติดหมดแล้วติดมือติดแขน ติดแขนเสื้อด้วยติดมือติดจ้อน เดี๋ยวรอมันมันอย่างก็ห้อง
เย็น
รอมันเย็นนิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่กระปุกคุณแม่สามารถที่จะพูดคุยกับแฟนเพจได้นะครับเผื่อว่าคุณแม่อาจจะตลกกว่าผมนะครับแล้วก็เกิดดังเปี้ยงปั้งขึ้นมาเราจะได้ออกงานอีเวนต์คู่จะออกเฉพาะงานอีเวนต์คู่นะครับงานอีเวนต์ขี้ไม่เอานะครับอ่ะ คุณแม่จะเอาน้ำปูใส่กลับแล้วนะครับ ใส่กลับแล้วก็กลับบ้านนะครับเพราะว่าเราเดินทางออกมาไกลมากหลายไมล์มากนะครับไมโครโฟนนะครับไม่ใช่กิโลเมตรนะครับไมล์เราจะเอาไปกินเองนะครับเราไม่ขายครับอืมเพราะกว่าจะหามาได้อืม จริงๆถ้าได้เยอะนี่ผมจะแจกแฟนเพจฟรีๆเลยนะ แต่จะแจกยังไงอ่ะ หน้าตาแพ็กเกจจิ้งไม่น่ารับประทานหรอกครับแต่พอมันไปอยู่ในเครื่องปรุงในเมนูอาหารนี่มันโอ้ยผมพูดสบถเลยก็นั่นอร่อยชิบหายเลยแหละอูมามิยัมมี่ แซ่บอีหลี อร่อยจังหู้ใช่ป่าวะมั่วเลยทุกภาษาเลยตอนนี้ อืมนี่เคาะเคาะมันแน่นให้มันอะไรนะแม่
มันแน่น
เออให้มันแน่น
มันแน่นเลย
นี่เอานิ้วมือเกลี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเหตุผลที่เราไม่กล้าขายให้ใครนะครับ <laughs> เราจะเก็บ ไว้กินเองนะครับเพราะว่าผมว่าเจ้าอื่นก็อาจจะเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ไม่บอกนะครับแต่อันนี้ผมเห็นไหม สดๆแบบเรียลไทม์ไปเลยเออเราเลยไม่กล้าขายใครเห็นไหมครับ จูบแล้วก็ เอามาจกตรงนี้ต่ออ่านี่แม่ชอบมากเป็นกิจกรรมผม ผมเห็นใบหน้าของคุณแม่แล้วมีความสุขมากนะครับการที่เราได้ออกมาทำ activity กิจกรรมแบบนี้โอ้โหเป็น ผมว่าหลายปีแล้วนะที่ผมไม่ได้ แล้ววันนี้ผมก็ดีใจมากๆที่ คุณแม่ได้มาอยู่เฟรม กล้องวิดีโอในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ย เราจะดีใจเวลาเราได้ออกทีวีนะครับวันนี้ คุณแม่จะได้ออกในช่องของผมเองนะครับ ในช่องของลูกชาย ปวดหงีบนะครับ คนดูเป็นร้อยนะคุณแม่ คนไม่ได้ดูนี่เป็นล้าน <laughs> วันนี้คุณแม่ก็จะได้เห็น ตัวเองใน channel Facebook สื่อออนไลน์ของลูกชายของตัวเองในเพจในนามเพจปวดหงีบนะครับ เอาละครับใกล้จะหมดแล้ว